สวัสดีครับผมตี้ XTC และวันนี้เรายังอยู่กันในเกมของ Marvel Future Revolution นะครับ คลิปนี้ผมจะคุยถึงเรื่องของการที่ ทำไมเกมนี้เราถึงต้องจำเป็นต้องปั้นตัวละครรองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ อันดับแรกครับผมการที่เราปั้นตัวละครรองนะครับ ด้วยตรงนี้ครับที่ในกล่องของขวัญนะครับทำให้เราสามารถที่จะมารับ ของรางวัลจากกิจกรรม Level Up Hero ได้นะครับ ซึ่งกิจกรรมตรงนี้ได้ของที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็น เพชรเอยหรือว่าจะเป็นตัวฉายาต่างๆ รวมถึง เลเวลนะครับของ Squad Rank ด้วยนะครับ ซึ่ง Squad Rank เนี่ยยิ่ง rank สูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะ คือจะสามารถทำให้เราปลดล็อกในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ ได้นะครับ ในการที่เราจะ เข้าไปในสู้ในฉากต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับถ้าตัวละครเลเวล100นะครับ จะได้ในเรื่องของกล่อง costume 4 ดาว ซึ่งแจก 4 ดาวเลย เราไม่ต้องไปผสมเอง นะครับ ซึ่งเป็นข้อดี แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวกิจกรรม Level Up Hero เนี่ย ฮีโร่แต่ละตัวแยก ในส่วนของรางวัลออกจากกันนะครับ ดังนั้น เราอัพ เลเวล100ได้ 3 ตัว ก็จะได้กล่อง 4 ดาว 3 กล่อง นะครับ แล้วถัดมาเมื่อ Level Squad อัพแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะเราก็จะได้รางวัลในส่วนตรงนี้อีก เห็นไหมฮะ ก็จะได้ ตัววัตถุดิบพัฒนา Squad Power มาด้วย รวมถึงกล่องสุ่มการ์ดและเพชรด้วยนั่นเอง นะครับ แล้วหลังจากนั้นได้อะไรอีกนะฮะ ในส่วนของ ฉายาที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ที่ว่าแต่ละตัวละครจะได้รางวัลที่เป็นฉายามาด้วย นั่นทำให้อะไรครับ เมื่อเราได้ฉายามานะฮะ พลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็ HP จะเพิ่มขึ้น ตามจำนวนฉายาที่เราได้นั่นเอง แล้วฉายาตรงนี้นะครับ ในส่วนของฉายา mission อันนั้นเราเล่น quest หลักไปมันได้เอง ฉายาต่อสู้นะครับ ต้องไปลง Dark Zone Dark Zone จะต้องเลเวล 99 ถึงลงได้ นะครับ แต่ตัวฉายาฮีโร่นะครับ จะแบ่งเป็นของ ตัวละครแต่ละตัวเลย Secret Avengers นะครับ เป็น Black Widow Web Warrior ของ Spider-Man เห็นไหมฮะแต่ละตัวละครจะมีฉายาของตัวเองดังนั้น ทำให้เราจำเป็นจะต้องเล่นตัวละครหลักและตัวละครรอง ที่เลเวลสูงๆขึ้นมาเหมือนกัน นะครับ อันดับต่อมานะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือว่า Squad Power นั่นเอง ตรงนี้ครับผม Squad Power เนี่ย สังเกตว่าจะใช้ในส่วนของ ไอเทมค่อนข้างเยอะนะครับ ของผม เริ่มต้นจาก 10 นะครับ เป็น 11 12 จนตอนนี้ของผมต้องการที่ 32นะ เนี่ยครับตัวนี้ ซึ่งถามว่า มันมีวิธีได้อย่างอื่นไหมนะฮะหรือว่า ยังไงอันเนี้ยก็เล่นกิจกรรมเล่นอะไรก็สามารถได้มาเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราเล่นตัวละครรองด้วยเราจะได้ตรงนี้มาเยอะนะครับทีนี้ตัวละครรองทำยังไงได้อีกนะฮะอันดับต่อมาคือการที่เราสามารถโอนของผ่านโกดังได้นะครับ เมื่อตัวละครรองฟาร์มไอเทมต่างๆจากการลงไปเลเวลลงดันต่างๆแล้วเนี่ย สามารถโยนของมาให้ตัวละครหลักได้แต่สิ่งที่ มันจะไม่แปรสภาพก็คือ costume นะครับ costume ของ Black Widow ก็จะยังคงเป็นของ Black Widow แต่เราเอา costume พวกนี้ครับ ส่งมาให้ตัวละครหลักเอาไปอัปเกรด ดาวของ costume ได้อีกนะครับจึงเป็นเรื่องที่ดี และตัวละครหลักก็สามารถ ส่งในเรื่องของตาบอสพวกนี้ครับตาสัญลักษณ์พวกนี้ส่งไปให้ตัวละครรองใช้ได้หลังจากที่เราลงไปฟาร์มมาแล้วด้วยนั่นเอง รวมถึงนะครับ ใบนี้นะครับ วัตถุดิบพัฒนา Squad Power ตัวละครรองได้มา สามารถโยนมาเป็น resource ส่งมาให้ตัวละครหลักอัพเพียงตัวเดียวก็ได้ และเงินนะครับตัวละครทุกตัวเงินเชื่อมถึงกันทั้งหมด ทำให้เราสามารถที่จะฟาร์มเงินจากตัวละครรองโดยให้ตัวละครรองเนี่ย ไปวิ่งในเรื่องของ Side Quest นะครับที่บันทึกกิจกรรม แล้วมาดูนะครับ Side Mission นะครับพวกนี้เป็น Side Quest ที่ ผมวิ่งไปแล้วนะ จะไม่มีตรงนี้ขึ้นนะครับยืนยันตำแหน่ง แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ทำ quest ไหนนะครับมาดู Side Quest เห็นไหมฮะ ข้างบนนี้ยังไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับจะมียืนยันตำแหน่งให้แต่ถ้าเป็นตัวละครรองนะครับ ตัวละครรองจะถูกติ๊กถูกไว้หมดแล้วเพราะถือว่าตัวละครหลักเราทำไปหมดแล้ว แต่ถ้าเราต้องการ ไอเทมบางอย่างจาก quest บาง quest เราสามารถที่จะหาได้นะครับอย่างเช่น เดี๋ยวนะผมหาก่อน สมมุติผมอยากได้บัตร ที่อัปเกรด Squad Power ตัวนี้นะครับผมก็เข้ามามองหาแล้วก็ หาที่เขียนว่ายืนยันตำแหน่ง นะครับถ้ามียืนยันตำแหน่งแล้วเป็นสีเทา ให้เราเลื่อนขึ้นไป1ช่อง นะครับ ตรงนี้ยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปตัวละครรองให้ทุกท่านดูแต่ก่อนจะไป นะครับ ผมขอให้มาดูตรงนี้ก่อน Squad Training นะครับ Squad Training เนี่ย ทำให้เรามี resource ต่างๆได้มากขึ้นจากการที่เรา มี 1 Squad Rank ที่สูง นะครับยิ่ง Squad Rank เราสูงเราก็จะได้ไอเทมต่างๆมาใช้ในการพัฒนาตัวละครหลัก นะครับ 2 เลเวลตัวละครที่เยอะ นะฮะบรรทัดข้างบนตรงนี้ก็คือว่าเลเวลรวมของตัวละครทุกตัวทั้ง ID เลย นะครับและบนสุดคือเลเวลของตัวละครแต่ละตัว นะครับเนี่ยครับมีฮีโร่2คนที่เลเวล80 ขึ้นไป เลเวล102 คนขึ้นไป รวมถึงอย่างตัวละครหลักผมเป็น Doctor Strange นะครับ ผมอยากได้ของชิ้นเนี้ย ผมต้องปั้น Strange เลเวล100แล้วผมต้องปั้น Iron Man เลเวล100แล้วผมต้องมีฮีโร่3ตัวที่เลเวล100ดังนั้นตัวละครรองเลยจำเป็นในการที่เราจะ ฟาร์มของต่างๆด้วย นะครับ แต่สิ่งที่ตัวละครรองกับตัวละครหลักใช้ร่วมกันนั่นคือในส่วนของยุทธการ นะครับ กับในส่วนของคอลเลกชัน นะครับ ยุทธการเนี่ย บิตครีตตัวนี้นะครับใช้ร่วมกันนะครับ ตัวละครหลักใช้ไปเท่าไหร่ ฟาร์มจนหมดแล้ว 3 รอบ ตัวละครรอง จะมาฟาร์มเพิ่มก็ต้องจ่ายเพชร นะดังนั้น เลือกให้ดีว่าจะเอาใครมาฟาร์ม แต่ว่า หลักๆแล้วบิตครีตที่เราได้ใช้ก็คือ มีคิงพินที่ตอนเลเวล 20 ผมก็เลยเปิดตัวละครรองมา ทำเลเวล 20 แล้วเคลียร์ quest คิงพินให้หมดก่อนทุกตัว แล้วผมก็ลุยตัวหลักในการฟาร์มได้เลยจะไวกว่านะครับ ทีนี้หลายๆท่านถามว่า ตัวรองลบได้ไหมนะครับ ตัวรองเกมนี้ต้องบอกว่าลบไม่ได้ นะครับ เพราะเขากันการฟาร์มพวก resource ต่างๆ เยอะเกินไปนะเพราะในช่วง beta test ที่แคนาดาเนี่ย เขามีการลบตัวละครสร้างใหม่เพื่อฟาร์มของนะดังนั้นของเราพอ open มาก็เลยลบตัวละครไม่ได้ไปเลยนะครับ แต่แล้วอ้าวตัวละครมี 8 ตัว แต่ช่องตัวละครมีแค่ 4 ทำยังไงนะครับ เข้ามาที่รถเข็น พอมาที่รถเข็นแล้วให้ไปที่ item ใช้งาน นะครับ จะเห็นเหรียญตราตัวหนึ่งอยู่แถวๆนี้นะฮะ อยู่ตรงกลางระหว่าง ยากับตั๋ว gateway ตัวละครรอง จะมี บัตรเปิดช่องสล็อตอยู่นะครับ 1 ตัวใช้ 400 นะครับทำให้เราสามารถที่จะออกไปฟาร์มได้นั่นเองทำให้เราสามารถที่จะสร้างตัวละครรองได้นะครับ ซึ่งของผม ผมซื้อหมดแล้วนะครับ ผมใช้เพชรที่ผมได้จากการเล่นเกมนี่แหละ ผมไม่ได้เติมเลย นะครับ แต่ผมซื้อตั๋วตัวละครรองมาก่อน สังเกตไหมครับผมมีครบเลย 8 ตัว นะผมมีครบ 8 ตัวเลย ทีนี้เนี่ย ผมจะให้ดูในส่วนของStorm แล้วกัน นะครับผมให้ดูที่ Storm เมื่อกี้ที่ผมติดไว้เรื่องของ side quest ว่า ยืนยันตำแหน่ง quest ยังไงตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันขอโหลดแป๊บหนึ่ง เนื่องจากคลิปผมไม่ได้ตัดต่อนะครับทำให้เสียเวลาโหลดตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปเรียนเรื่องการตัดต่อมานะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ ตรงที่บันทึก นะครับ บันทึก แล้วไปที่บันทึกกิจกรรม New Stark City เห็นไหมฮะ ขึ้นสีแดงนั่นหมายถึงว่าตัวหลักผมเล่นไปแล้ว เพราะตัวรองเนี่ย มันยังไม่จบ Hydra ยังไม่ถึง Sanders แน่ๆ เพราะเลเวล 20 ยังโดนล็อกอยู่เลย นะครับ แต่ตัวหลักเล่นจบไปแล้ว ดังนั้นมันจะขึ้นว่าจบ นะครับทำ quest ทำอะไรจบหมดละ แต่เรามาดูครับ สังเกตเห็นไหมครับว่า พอผมมา side quest ปุ๊บ ยืนยันตำแหน่งมันโชว์ นั่นหมายความว่าตัวรองแยก side quest จากตัวหลักโดยสิ้นเชิง นะครับทำให้เราสามารถฟาร์มเงินเพิ่มได้ถ้าตัวรองเราเลเวลเยอะ รวมถึงนะครับเหรียญตาต่างๆ และ บัตรที่ผมบอกไปนี่ครับ ตั๋วที่เอาไว้อัพ Squad Power นะครับ พอผมเห็นตัวนี้ปุ๊บผมอยากได้ แต่ด้านขวายืนยันตำแหน่งยังเป็นสีเทา ผมก็มาคลิกที่ quest ข้างบนเห็นไหม กลายเป็นสีฟ้าแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เราทำ quest นี้เสร็จ quest ข้างล่างจะเป็น quest ต่อเนื่องกันทำให้เรา ฟาร์มของพวกนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของการ์ดที่ได้จาก quest ต่างๆ เราสามารถให้ตัวละครรองเรา สมมุติว่าโชคดีเปิดได้การ์ด rare อะไรมา เราก็สามารถส่งเข้ามาในโกดังการ์ดไปให้ตัวละครหลักใช้ได้เหมือนกัน นะครับ รวมถึงเนี่ยครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะฮะคู่มือฝึกฝน นะครับคู่มือฝึกฝนตัวนี้ เอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้อัพ rank squad ตัวรองทุกตัวที่เล่น จะได้คู่มือฝึกฝนด้วยเมื่อเลเวลถึงเกณฑ์ที่ตัวเกมกำหนดไว้นะครับ ในกล่องของขวัญตัวนี้นะครับ Up Level Hero เห็นไหมฮะ จะมีของอยู่ในนี้อยู่ ดังนั้น มันคือ resource ที่ดีมาก ๆ ในเรื่องของการที่จะ ส่งไปให้กับตัวละครหลักนะครับ แต่ย้ำเรื่องหนึ่งคือว่าถ้าเราเล่นตัวละครรองนะครับ แล้ว ของพวกนี้รับมามันบางอย่างมันเป็นของที่ผูกกับตัวละครนะครับ อย่างเช่น กล่องสุ่ม costume ถ้าท่านที่เล่นวันที่ 2 แล้วมาเข้าตัวละครรองเป็นตัวแรกของวัน กลายเป็นว่าตัวหลักเราไม่ได้ costume 3 ดาว นะครับ ตัวละครรองได้ไปดังนั้นระวังตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง นะครับ โอเคครับในส่วนของการเล่นตัวละครนะครับ ว่าทำไมต้องเล่นตัวละครรองด้วยนะฮะ แล้ว เล่นถึงเลเวลเท่าไหร่ดีนะครับ ผมบอกว่าเลเวลถึง 30 โดยประมาณกำลังดี นะครับ แต่ถ้าใครที่มีความขยันและมีเวลาที่มากกว่าก็สามารถฟาร์มไปให้เยอะกว่านั้นได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมจะทิ้งไว้ที่ 30 แล้วผมจะไปเร่งปั้นตัวละครหลักต่อนะครับ เหตุผลที่จะต้องปั้นตัวละครหลักให้เลเวลตันเร็วๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นคลิปถัดไปให้นะครับ วันนี้ ก็ ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ถ้าท่านใดที่ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าต้องการ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ รวมถึง ท่านใดที่ ดูคลิปแล้วนะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมก็สามารถที่จะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ในส่วนของวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ